เอาพระด้วย <laughs> เป็น ชาวพุทธยุคใหม่ ที่มาบูชา เป็นชาวพุทธจาก รัฐมหาราชตะ นี่เป็นชาวพุทธจาก มหาราชตะ ชาวพุทธยุคใหม่
ไม่ใช่ใช่พวกอินเดียไหม
อินเดียนะครับแต่อยู่ทางรัฐมหาราชอะ มหาราชเป็นชาวพุทธยุคใหม่เป็นชาวพุทธที่สมัย ดอกเตอร์อิมเบดกา อ๋อเขาก็ตามจริงมันก็ ถ้ามีนั่นดีๆมันก็ก็ ถือว่าสุดยอดเลยนะ
ครับ
อ่าอ่าใช่ไหม
เพราะที่เห็นไปทำลายไอ้มหาวิทยาลัย
พระอาจารย์โดนรุม
เสียดายมาก
หลวงพ่อโดนรุม
ออกไม่ได้เลย
นี่ น้ำตามันคลออะไรรู้เปล่า
เหรอ
ความรู้สึกมันขึ้นมาว่า กลับมาอินเดียพุทธศาสนากลับมาอินเดียเพราะเห็นแต่แขกอะ
เหรอ เออกลับมาเนี่ยนี่วันนี้เป็นชาวรัฐมหาราชตะดรอิ
อืม
แล้ว
มเบดกาไง
เพราะเพราะเขาอะน่าจะดูแล
เขาก็ดูแล
ก็เนี่ยได้กลับมาแล้วเสียงเสียงแบบ
เออเนี่ยบุตดัง
น้ำตามันซึมออกมาเลยอะ
บุตดัมสรณัม
โอ้มีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยไม่คิดว่าคราวนี้จะเจอนะเนี่ย
กัจฉามิ เออ <chuckles>
คืนที่สองค่ะพระอาจารย์
เหรอ
คืนที่สองอ่ะใครไม่รู้เอาน้ำหอมมาไว้
เออเหรอ
ที่อะไรนะ ข้างขวาเลยนะ
เหรอเออ
หอมอย่าง
เทวดาเทวดามาให้
ก็พระอาจารย์บอก มันก็เห็นแล้วตื้นตันใจอ่ะ
เออ เออเออ เออชาวพุทธเขาก็มาเอามา
นี่เป็นพุทธหมดเลยนะ
พุทธหมดนะครับพุทธหมดอยู่รัฐมหาราชตะนะอยู่ทางปูเน่นากปูพวกอะไรเงี้ย
ชื่นใจอ่ะชื่นใจ
เป็นชาวพุทธที่เขามาเขาก็ไหว้
ชื่นใจ
เขาไหว้ เออมา เอออะไร เอ้ามหาราชไม่ถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายแล้ว
<laughs> กำลังปลื้มใจ
ปลื้มใจน้ำตามันออกมาเองนะ
ปลื้มใจ
ยังคิดว่าคีเที่ยวนี้ได้แค่ดมน้ำกลิ่น <laughs> เทวดามาให้ก็พอ
<chuckles> เออสุดยอด
ไม่เจ้าที่ก็ไม่รู้เที่ยวนี้
เออ
เขาเห็นแล้วชื่นใจ
ภาพเขาก็มามาไหว้พระมา เป็นชาวพุทธยุคใหม่ชาวพุทธที่มาพัฒนาเขาช่วงยกเตอร์เอเบนก้าไงเอเบนก้าเขาก็มา
ค่ะ
ก็เป็นชาวพุทธที่ตามจริงเขาก็ปฏิบัติดีอยู่นะเขาปฏิบัติดีทำดี
เขาปฏิบัติดีกว่าเรา <laughs> มากเลยอย่างเมื่อวานนี้แบบนั่งเรียบร้อย
<laughs> ก็ดูดิรองเท้าเขายังไม่ใส่นะ
เออ
ของเรายังหยอดใส่ <laughs>
เรากลัวทับ
เขาก็ยังเออ เออ
โค้ช ก็
ดูดิดูเขานั่งเขาไม่ได้นั่งเขาไม่มีอะไรปูนะครับอะไรไม่เลย อ่าไปถ่ายรูปก็เสร็จแล้วก็ไป เป็นชาวพุทธยุคใหม่
อืม
ทางโน้นเป็นศรีลังกาศรีลังกา
ครับ
อ่าไป ชาวพุทธ เป็น ชาวพุทธยุคใหม่ทางรัฐมหาราชตะใช่ไหมรัฐมหาราชตะ เออเป็น สมัย ด็อกเตอร์เอมเบกาเป็นชาวพุทธที่มี มีความมั่นคงในพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้ มา ไหว้พระ มาจากไกลนะครับมาจากมหาราชตะมหาราชตะ มา เออเขาก็มีความ ความสำคัญ เป็นชาวพุทธ ที่มีความ มุ่งมั่นสำคัญในการสร้าง ในการทำเป็นชาวพุทธที่ เป็นนักสอน ชาวพุทธ ชาวพุทธ ได้รับศีล อืม อืม ชาวพุทธ ทำ ได้ทำมา
Panchashila Dhamman Yachami
นะ
Silang Deta Me Bhante Aham Bhante Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa.
เออ นี่ ทีมงานนั่นเอง <laughs> ทีมงานสุดยอด
สุดยอดวันนี้
เออ
ไม่คิดว่าจะได้สัมผัส
อะไร
สมาธิก็ไปอยู่บ้านก็ไม่ได้นั่งเลยเป็นปีตั้งแต่ดูอาจารย์น้อยเนี่ย
เหรอ
พระอาจารย์รู้ใช่ไหมว่าน้อยหนักหนักไหม
รู้ก็ไปต้องไปดูโรงพยาบาลไง อากาศดีชาวพุทธ พลังศรัทธาชาวพุทธ มาบูชาสักการะ เป็น มี การที่ ชาวพุทธ ยุคใหม่ มาบูชา สักการะมาไหว้พระมา วัด ความเป็น สถานที่สำคัญ อากาศก็ เย็น